ค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักนะคะ นิทานกฎแห่งกรรมก็กลับมาพบกับคุณผู้ฟังและน้องๆเช่นเคยนะคะ ซึ่งเรามีแง่คิดนะคะในเรื่องของบาปกรรม เป็นตัวอย่างให้น้องๆเยาวชนได้คิดนะคะ ว่าสิ่งใดที่น้องๆควรทำ สิ่งใดที่น้องๆควรหลีกเลี่ยง ค่ะและตัวอย่างนิทานกฎแห่งกรรมในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวของคนที่กินบุญเก่านะคะโดยที่เขาไม่สะสมในบุญใหม่เพิ่มเติมเลย และเมื่อวันใดนะคะที่บุญเก่าของเขาหมด คนคนนั้นจะมีบทสรุปของคำว่ากรรมนั้นอย่างไร ลองฟังนิทานกฎแห่งกรรมสำหรับในวันนี้ค่ะ ไปไป งานการไม่ทำตื่นเช้ามาก็มาขอเขากินอย่างกับขอทานไม่นึกอายบ้างหรือไง ครั้งแรก ที่ยายเปียได้ยินเสียงนายจ้างหนุ่มตะโกนด่าลงมาจากบนเรือนชั้นสองของเขานั้น ยายเปีย ก็นึกว่าเขาคงจะด่าขอทานหรือว่าขี้เมาที่ไหน เพราะว่าเสียงเอะอะเอตโรของเขานั้น ดังราวกับเสียงฟ้าผ่า แล้วก็ยังไปไกลถึงสามบ้านแปดบ้าน เสียงของเขาในเวลาปกตินั้น เวลาเขาเอ็ดใครทีทั้งลูกจ้างลูกค้า หรือแม้กระทั่งเมีย หรือแม้แต่พ่อแม่ของเขาเอง มันก็ทำให้ยายเปียหัวหดได้แล้ว ยายเปียแกร่ำๆจะบอกลูกสาวให้ย้ายออกไปอยู่ข้างนอกโรงสีแห่งนี้หลายครั้ง เพราะว่าความกลัวในตัวเจ้านายคนนี้นี่แหละ เขามีรูปร่างใหญ่โต ผิวดำคล้ำ เวลาโกรธตาที่โตอยู่แล้วก็พองโตออกมาจนแทบจะถลนออกมานอกเบ้า นี่ถ้าคอสั้นและผมหยิกซะหน่อย ยายเปียก็คงเพ่นอ้าวไม่เหลียวหลังแล้วไปอาศัยอยู่วัดยังจะดีเสียกว่ามาขออาศัยอยู่กับคนลักษณะร้ายกาจเช่นนี้ แต่ก็นั่นแหละ มันคงจะเป็นเรื่องของกรรมเรื่องของเวร นี่ถ้ายายเปียไม่ถูกเจ้าหนี้ยึดบ้าน แกก็ยังคงมีที่ซุกหัวนอนอยู่บ้าง มันเป็นเพราะว่าแกนี่แหละที่โง่เอง ถูกเขาหลอก แกถึงได้เสียที่อยู่ที่กินไปให้คนอื่นง่ายๆ แล้วสังขารของแกก็ไม่ได้ดีด้วย ถ้ายังขายของได้อยู่ แกก็คงมีเงินผ่อนดอก และก็ได้อยู่ไปอีกนาน คงเพราะว่าคนมันถึงคราวจะพลัดที่นาคาที่อยู่ มันก็ต้องเป็นไปแบบนี้ ยังดีที่ว่า ลูกสาวกับลูกเขยขยันทำงาน เจ้าของโรงสีจึงได้อนุญาตให้พวกมันได้อยู่ได้กินในห้องแถวที่เรียงกันเป็นตับอยู่ด้านหลังของเขานี่ ยังไม่ไปอีก เฮ้ย ใครปล่อยหมาออกจากคอก มาไล่ไอ้พวกโลนี่ทีสิวะ เสียงเจ้านายยังคงโหวกเวกโวยวายอยู่ข้างบน สักพักยายเปียก็ได้ยินเสียงเขาย่ำโครมโครมมาที่โรงรถ ซึ่งมีคอกหมาอยู่ที่นั่น หมาฝรั่งสี่ห้าตัว ซึ่งแต่ละตัวเขี้ยวขาวโง้ง แล้วก็ตัวสูงใหญ่จนแทบจะถึงหน้าอกยายเปียเลยก็ว่าได้ พวกมันได้วิ่งกรูออกมาจากคอก แล้วก็พุ่งตรงไปที่ประตูหน้าบ้าน แล้วก็เห่ากระโชกยกใหญ่ นี่มันต้องเจออย่างนี้ ถ้าคนไล่ยังไม่รู้สึก ให้หมาไล่ก็แล้วกัน เสียงเหมือนฟ้าลั่นของเจ้านายยังโวยวายต่อ เขาเดินลงส้นเท้าปึ้งปึ้งออกไปจากโรงรถแล้ว ยายเปียจึงค่อยๆแง้มประตูออกมาจากในบ้าน เช้าๆแบบนี้ ลูกสาวกับลูกเขยต้องวิ่งกันจ้าละวัน ลูกสาวต้องไปช่วยงานในครัวเรือนใหญ่ ส่วนลูกเขยก็จะต้องไปขับรถรับส่งคุณนายใหญ่เจ้าของบ้าน ซึ่งเป็นแม่ของเจ้านายคนที่เสียงดัง แล้วก็ดุอย่างกับหมาของเขาเองนั่นแหละ คุณนายใหญ่ชอบไปจ่ายตลาดเอง ลูกเขยเธอนอกจากจะมีหน้าที่ขับรถไปรับส่งแล้ว ก็จะต้องคอยหิ้วตะกร้า คอยเดินตามคุณนายใหญ่ไปด้วย ส่วนลูกสาวเธอนั้นจะต้องไปช่วยคุณนายเล็ก ซึ่งเป็นเมียของเจ้านายเสียงดังคนนั้นนั่นแหละ แต่งตัวป้อนน้ำป้อนข้าวให้พวกคุณหนูเล็กๆสองคน ลำพังคุณนายเล็กคนเดียวก็ดูแลเด็กๆไม่ไหว เพราะว่าทั้งคู่กำลังซน ส่วนยายเปียที่มาขออาศัยเขาอยู่เฉยๆ ก็ไม่ได้มีหน้าที่อะไรบนบ้านใหญ่ เพราะว่าไม่ได้กินเงินเดือนของเขา แกจึงได้แต่เลี้ยงหลานให้ลูก ไอ้ตัวเล็กของแกเพิ่งจะอายุเก้าเดือน กำลังอ้วนจ้ำม่ำน่ารัก แต่แกก็อุ้มมันมากไม่ไหว เพราะถ้าไม่แขนล้าก็ปวดหลังกันเลยทีเดียว เป็นไงล่ะ วิ่งกันจีวรปลิวเชีย เสียงเจ้านายหัวเราะชอบใจเพราะว่าถ้อยคำนั้นก็ทำให้ยายเปียตกใจจนแทบจะเป็นลม จีวรปลิว ตายละ นายได้เอามาไปไล่พระหรือนี่ ยายเปียเอามือตบหน้าอกแล้วก็ยืนตัวสั่นอยู่ตรงหน้าบ้านนั่นเองพอแกชะเง้อแอบไปดูข้างรั้วก็เห็นพระสามสี่รูปเดินจ้ำหนีมากันอยู่ไวๆตามนั้นด้วย แกเคยได้ยินลูกสาวเล่าอยู่เหมือนกันว่า เจ้านายบ้านนี้แปลกๆเขาชอบเอาผู้หญิงสาวๆซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ แต่เขาไม่ชอบพระไม่ชอบสงฆ์ไม่เคยนึกว่าเขาจะเกลียดพระเกลียดสงฆ์ถึงขั้นนี้ ตายละ ตายไปนายจะต้องตกนรกกี่ขุมกันนี่ แม่ อย่ามาพูดกับฉันเรื่องนี้ขืนแม่เซาซีคุยกับฉันหรือว่าใครมากเข้านะ ถ้านายมาได้ยินพวกเรามีหวังถูกไล่ออกจากบ้านนี้กันหมดเลยนะ แม่น่ะจะให้ฉันกับหลานไปนอนกันข้างถนนหรือไง อู้วะมันถึงขนาดนั้นเลยหรือไงวะ แล้วเนี่ยเขาไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันบ้างหรือไงวะ แม่เงียบๆลูกสาวได้เอามือปิดที่ปากแล้วก็ทำเสียงให้ยายเปียหุบปาก แล้วหยุดพูดเรื่องนี้แล้วก็เฉยๆไปพูดเรื่องอื่นแทนทันที นี่ถ้าข้ารู้ว่านายเองน่ะเขาระยำแบบนี้นะข้าจะไม่มาอาศัยอยู่ด้วยหรอกวะ เอ๊ะแม่นี่ ลูกสาวได้เอ็ดแกเสียงดังหน้าคว่ำแล้วก็อุ้มไอ้หนูเดินออกไปจากห้อง ยายเปียเดินกระย่องกระแย่งออกตามมาข้างนอก ก็เห็นนายเดินสายอัดอาดอยู่ในโรงรถ บ้านนี้มีรถทุกแบบ นายชอบรถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ที่เวลาวิ่งหรือว่าสตาร์ททีเสียงดังอย่างกับฟ้าผ่า มิน่าล่ะ ลูกสาวมันน่ะถึงไม่ยอมปริปากอะไรเลยคงกลัวเรื่องนี้ได้ยินไปถึงหูเจ้านายนี่เอง ยายเปียชะเง้อชะแง้มองเจ้าของบ้านผู้เป็นเจ้านายของลูกสาวแล้วก็เบ้ปาก คนอะไรวะหน้าตาก็ดีท่าทางก็ดีทำไมถึงใจไม้ไส้ระกำไล่พระอย่างกับหมูกับหมา ทำไมนะมันถึงได้รวยเอารวยเอาสงสัยมันจะทำบุญเก่ามาดี แต่เอาเหอะวันไหนนะถ้าบุญแกหมดแล้วอ่ะอย่าให้คนอย่างข้าสมน้ำหน้าก็แล้วกัน ยายเปียแกจะเง้อพลางนึกอะไรอยู่ในใจเรื่อยเปื่อย แกย้ายมาอยู่ที่นี่ไม่ถึงเดือนดีก็ได้ยินได้ฟังอะไรมาเยอะแยะ แต่ที่ได้ยินกับหูได้เห็นกับตาก็เพิ่งเช้านี่แหละ เมื่อสายแล้วแกเดินมาคุยกับเพื่อนซีที่อาศัยอยู่ข้างรั้วโรงสีทั้งคู่จึงได้พูดคุยกันอย่างมันปาก เออสิข้าเนี่ยอยู่ที่นี่มานานเห็นมาตั้งแต่เกิดแล้วเว้ยไอ้คนเนี้ย ข้าว่าเป็นเพราะเตี่ยมันน่ะส่งไปเรียนเมืองฝรั่งหรอกนะมันถึงได้ใจหินใจดำแบบเนี้ย เฮ้ยงั้นมันก็คนไม่มีศาสนานะสิวะ มีหรือไม่ก็ไม่รู้หรอกเว้ยแต่ข้าน่ะไม่เคยเห็นมันพนมมือไหว้พระเลยนะเวลาไปงานศพงานซากพระสวดอยู่ คนอื่นน่ะเขาพนมมือกันแต่แต่ไอเนี่ยนะถ้าไม่ชวนคนอื่นคุยขโมงโฉงเฉงเอาเสียงดังกลบพระ มันก็กลับบ้านไปเลยแถมยังประกาศอีกนะว่า ถ้าใครที่ไหนจะเชิญเขาไปก็ไม่ต้องนิมนต์พระไปมันกับพระน่ะอยู่คนละทางเป็นอะไรนะ ที่เขาว่าอ๋อเป็นเส้นขนานกันน่ะ ตาย ข้าเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคนแบบเนี้ย ยายเปียกำลังฝอยยังออกรถได้ที่ กับยายเจียกคนที่อยู่เพิงข้างหลังโรงสี ยายเจียกเป็นคนเก็บของเก่ามาขาย อายุอานามก็พอๆกัน เมื่อคนแก่สองคนโคจรมาเจอกัน ทั้งคู่จึงได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวกันอย่างเพลิดเพลิน ยายเจียกนั้น เมื่อก่อนก็มีบ้านมีหลักฐานดีอยู่ แต่เป็นคนติดการพนัน ในที่สุดก็สิ้นเนื้อประดาตัว เลยต้องมาอยู่ตัวคนเดียวเก็บของเก่ากินอย่างยากลำบาก เขาเผื่อเขาเหลือแกมั่งไหมล่ะ ยายเปียถามยายเจียก ไม่มีขนาดพระมันยังไม่ใส่บาตรมันจะมาสนใจอะไรข้าวะ แต่ลูกสาวข้าน่ะเขาว่าพอปีใหม่ทีนะเขาก็ให้เงินแจกของเองไม่ใช่หรือวะ แหม ก็ให้ไปอย่างนั้นแหละเงินสามสี่ร้อยมันจะไปพอยาไส้อะไรวะ เออคนเรานี่ก็ใจดำไปทุกวันนะ แต่ก็แปลกทำไมมันรวยเอารวยเอาวะ มันกินของเก่านะสิแกไม่เคยได้ยินหรือไงวะ ชาติที่แล้วน่ะมันทำดีมาละมั้ง แต่ของแบบนี้มันมีวันหมดนะเองคอยดูเถอะไม่พ้นปากเราไปได้หรอวะข้าไม่ได้แช่งนะข้าพูดเรื่องจริงเห็นข้าเป็นคนกระจอกงอกง่อยแบบเนี้ยแต่ข้าน่ะเชื่อเรื่องบุญเรื่องกรรมนะโว้ยตัวข้าเองน่ะสมัยยังแข็งแรงมั่งมีสีสุขอยู่ไม่เคยสนใจหรอกเรื่องทำบุญทำทานน่ะ เอาแต่เล่นไพ่อย่างเดียวพอกรรมเวรมันเล่นงานมาถึงข้าเมื่อไหร่เอาตัวแทบไม่รอดเลยเว้ย ข้ามีชีวิตอยู่ในกบุญแล้วนะ ข้าหาได้เท่าไหร่ตอนเนี้ยข้าเอาไปทำบุญหมด ไม่หวังมันในชาตินี้ข้าน่ะหวังชาติหน้าเว้ย ข้าก็เหมือนกันเจียกเอ้ย ข้านะเชื่อผัวข้าไปหน่อย มันให้ไปเอาเงินมาเท่าไหร่ก็ไปเอามาให้มัน ได้มาเท่าไหร่มันก็เอาไปลงขวดหมด พอมันตายทิ้งข้าไปนะข้าก็เหลือแต่หนี้ก้อนโตไม่มีปัญญาไปใช้เขา ทำมาหากินก็พอใช้หรอกนะแต่พอทำมาหากินไม่ไหวเขาก็มายึดบ้านยึดที่ไป เนี่ยดีนะที่ลูกสาวข้าน่ะมันยังเอ็นดูแม่แก่ๆของมัน พูดถึงลูกข้านี่ก็ดีนะ ขนาดข้าไม่ได้เลี้ยงมันพอข้าตกยากมันก็ไปรับข้ามาอยู่ด้วย พ่อมันน่ะตายไปตั้งนานแล้ว ข้าก็เสียดายอยู่อย่างเดียวว่า พอพ่อมันตายไป ข้าไม่น่าเอาผัวใหม่เลย ไม่อย่างนั้นน่ะ ข้าก็คงไม่รู้สึกผิดแบบนี้หรอวะ ช่างมันเถอะวะเปีย เรื่องมันผ่านมาแล้ว เราก็ชดใช้กรรมของเราไปแล้ว สำนึกผิดแล้วด้วยแล้วตอนนี้ก็อยู่ใช้รอวันตายไปเท่านั้นแหละ ข้าก็เชื่ออย่างเองนะ ทุกวันนี้ข้าทำแต่ความดีไปวัดไปวาบ้าง แต่วันก่อนนะ ข้าจะใส่บาตรต้องไปแอบใส่โน่นแน่หน้าตลาด กลัวเจ้านายจะเห็น ลูกสาวข้านะว่าถ้านายเห็นนะนายจะโวยวาย ข้าก็นึกว่าไม่จริงเขาจะมาโวยวายทำไมเงินก็เงินเราเราอาศัยเขาอยู่ก็จริง แต่ไม่ได้เอาอะไรของเขามาถวายพระนี่หว่า ข้าเลยลองดูว่าเขาจะว่าข้าไหม ข้ารู้เช้าเช้าน่ะเขาจะออกไปวิ่งก็เลยแกล้งไปถือของรอใส่บาตรให้เขาเห็น แป๊บเดียว ลูกข้าน่ะถูกเรียกไปด่าเลยเว้ย อ้าวเขาเรียกไปด่าทำไมล่ะ เขาก็บอกว่าข้าน่ะไม่มีจะกินอยู่แล้วยังจะเอาของไปให้ไอ้พวกหัวโล้นนั่นกินทำไม มันก็หมายถึงพระนั่นแหละ บ้า มันถ้าจะบ้าแล้วนะไอ้นี่ ใช่บ้าไปกันใหญ่แล้วที่บ้านนายนะลูกเมียเขาแม่เขานี่เขาห้ามหมดเลยนะ ดีนะที่เตี่ยเขาตายไปแล้วทำไมอย่างนั้นน่ะพ่อลูกมีหวังทะเลาะกันบ้านแตก เตี่ยเขาเป็นคนดีหรือไงวะ ดีสิ ขานั้นน่ะวัดจะเอาอะไร ยกไปถวายเขาได้หมดถวายศาลาเป็นหลังๆนะเงินเตี่ยเขาทั้งนั้นแหละเตี่ยเขาเป็นคนใจบุญสุนทาน ก็คงเป็นเพราะเตี่ยเขาหรอกวะข้าถึงได้เศษเงินปันมาบ้าง ถ้าเตี่ยเขาไม่ให้มาก่อน ข้าก็ไม่ได้แอมหรอกวะ อย่างนั้นข้ารู้ละที่เขามั่งมีสีสุขอยู่ได้ก็เพราะว่าบุญที่พ่อเขาทำนั่นแหละ ฮ่าฮ่า กินของเก่าแท้ๆเลยว่ะ แต่บุญที่ไหนมันจะเท่าเท่าที่เราทำเองละวะเปียคอยดูไปเถอะ ใช่คอยดูไปเถอะ แล้วหญิงชราสองคนก็มองออกไปไกล ต่างคนต่างคิดอะไรในใจไปคนละทางสองทาง ที่แน่ๆคงไม่ใช่ทางที่ดีของเจ้าของโรงสีหนุ่มเป็นแน่ เช้าวันต่อมา ข่าวใหญ่ก็แพร่ไปทั้งหมู่บ้าน เมื่อปรากฏว่า หมาของโรงสีไปกัดพระ เรื่องราวใหญ่โตไปจนถึงโรงพัก ข่าวนี้ได้ทำให้ชาวบ้านพากันตั้งใจฟังหูผึ่งรอฟังว่าจะมีอะไรเด็ดๆให้ได้รู้ให้พูดคุยวิจารณ์กันไป แล้วก็ไม่ผิดหวัง เพราะว่าในขณะที่พระถูกทำแผลที่โรงพยาบาล และไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไรกับเจ้าของหมา แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่นั่นเองที่ยอมไม่ได้กับเรื่องนี้ ใครอยากได้ก็ให้มันมาเอาเงินที่นั่นน่ะมันหน้าบ้านผมหมาผมจะเดินไปไหนก็ได้ที่นั่นน่ะมันก็ทางเดินเหมือนกันใครจะเดินผ่านก็ได้ เดินไม่ดีเองนะสิคนอื่นไม่เห็นมันกัดใคร หมาแกน่ะมันดุนี่หว่าแกก็เลยสั่งสอนมันให้กัดพระ แล้วใครใช้ให้พระมาเดินล่ะผมก็บอกแค่ว่าใครทำตัวไม่เหมือนชาวบ้านงานการไม่มีทำเอาแต่เดินขอคนกิน ก็ให้กัดไอ้คนนั้นแหละแล้วมันจะได้รู้สำนึกหมามันฉลาดมันรู้ว่าควรกัดใคร บาปนะเองเนี่ยเสียดายเตี่ยเองจริงๆก็เพราะเตี่ยนั่นไงทำให้พวกนี้เสียคนนึกว่าเราน่ะมีเงินกองอยู่หรือไง ที่เห็นนั่นน่ะมันแกลบเว้ยไม่ใช่เงินอย่านึกว่าจะอุ้มถ้วยอุ้มหม้อแล้วมาขอกินได้เหมือนเมื่อก่อนนะ คนก็ทำงานเขาเหนื่อยนะเว้ยอยากกินก็ต้องทำงานแลกไม่ใช่เดินมาขอ เขาประกาศลั่น ชาวบ้านหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจฟังแล้วถึงกับพากันส่ายหน้า ในที่สุดก็ไม่มีใครจะเถียงเขาต่อเพราะว่าเถียงไปก็ป่วยการ ทุกคนลงความเห็นว่าผู้ชายคนนี้ป่วยเป็นอาการป่วยทางจิตที่ไม่มีทางรักษาให้หายได้ ต้องรอให้บาปกรรมสนองเท่านั้นเอง น่าสงสารพระเณรเนาะคงไปทำกรรมอะไรกับมันไว้ถึงได้มารับเคราะห์กรรมแบบนี้ นั่นสิเห็นพระท่านว่าก็ไม่ได้จะไปขอมาหรอกนะแต่ต้องอุ้มบาตรผ่านที่นั่นทุกวันจะให้ไปเดินที่ไหนได้ที่นั่นนะมันถนน ก็คงต้องให้มันน้ำตาตกเหมือนเราสองคนก่อนเถอะเปีย มันถึงจะสำนึก เออ ข้าก็นับวันรอดูอยู่นะ ไม่ใช่อะไรหรอกวะ ไม่ได้อยากสาปแช่งหรือว่ายินดีที่จะเห็นคนอื่นเป็นทุกข์หรอกนะ แต่ข้าน่ะแค่อยากให้คนอื่นได้เห็นเป็นตัวอย่างเท่านั้นเอง จะได้ไม่มีใครทำเลียนแบบมันอีก ก็ลูกมันนั่นไงล่ะ ถ้าลูกมันเห็นว่าพ่อมันทำแบบนั้นไม่ดีนะ อีกหน่อยมันก็จะได้ไม่ต้องทำตามไง ข้าละกลัวใจจริงๆว่ะ พ่อมันน่ะเจ้าชู้ ลูกมันไม่นับถือหรอกวะ อีกหน่อยบ้านเนี้ยก็คงเป็นบ้านแตกสาแหรกขาด เอ็งน่ะอย่าไปคิดแทนพวกมันละกัน กรรมของใครก็ของคนนั้น เหมือนกรรมของเราสองคนนั่นแหละวะ เฮ้อ แล้วทั้งสองคนก็ถอนใจออกมาพร้อมกัน เสียงดังราวกับนัดกันไว้ เย็นนั้นพอยายเปียกลับมาถึงบ้าน เปิดตู้กับข้าวดู ก็เห็นของกินเต็มตู้ ล้วนเป็นของดีๆแพงๆทั้งนั้น อดไม่ได้จนต้องถามลูกสาว ใครถูกหวยวะเนี่ย ใครจะไปถูกหวยละแม่ นายเนี่ยเขาเลี้ยงฉลอง ฉลองเรื่องอะไรวะ ก็เมียเขาน่ะท้องอีกแล้ว คนที่สี่แล้วนะ บ้า ทำไมมันมีแต่เรื่องดีๆนักวะ เดี๋ยวเลี้ยงนู่น เดี๋ยวเลี้ยงนี่ แม่ ลูกสาวแกเรียกแม่เสียงดัง ยายเปียรู้ได้ทันทีว่า มันกำลังตั้งท่าจะเทศนาแม่อีกแล้ว นายเนี่ยเขามีเรื่องดีๆ เราก็ควรจะยินดีกับเขาด้วยนะแม่ เราน่ะอาศัยเขาอยู่ ทุกวันนี้ก็บุญคุณคุ้มหัวแล้ว อ้อ ฉันจะเตือนแม่หน่อยนะ ไปพูดอะไรกับยายเจียกมากๆนะ ระวังเรื่องจะถึงหูเขานะ นายเขาไม่ชอบเรื่องนินทากาเลอะไรนี่ เราน่ะอาศัยเขาอยู่นะแม่ ทำไม เขาจะดีจะชั่ว เราก็ต้องปิดปากเงียบไว้งั้นเหรอ แม่ ฉันรักแม่นะ ฉันอยากให้แม่อยู่ดีกินดี สุขสบาย เขาจะเป็นยังไงก็ส่วนเขาช่างเขา เรื่องของเขา ฉันอยากขอร้องแม่อย่างเดียวเท่านั้นแหละ วันๆน่ะให้พูดเรื่องอื่นบ้าง อย่าเอาแต่สุมหัวกับยายเจียกนินทาเจ้านายมันไม่ดี แล้วนายเองน่ะ เป็นคนดีงั้นสิ ปล่อยหมาให้ออกมาเพ่นพ่านทุกเช้า แล้วก็สั่งสอนหมาให้วิ่งไล่กัดพระเนี่ยนะ นรกขุมไหนมันจะรอเล่นงานเขาอยู่เองรู้ไหม หนูน่ะไม่รู้หรอกแม่ หนูรู้แต่ว่า เราน่ะเป็นหนี้บุญคุณเขาอยู่ เรามีเรื่องดีก็ยินดีกับเขา เขามีเรื่องไม่ดีก็ไม่ควรเอาเรื่องของเขามาพูดมันก็เท่านั้น ฉันน่ะขอแม่เท่านี้เองนะ ใครเป็นลูกใครเป็นแม่กันวะเนี่ย ข้าก็แค่ไม่อยากเห็นเองเห็นกงจักรเป็นดอกบัว แม่ หนูไม่ได้เห็นกงจงกงจักรเป็นดอกบัวอะไรทั้งนั้นนะแม่ หนูแค่ไม่ชอบให้แม่เอาเรื่องเจ้านายมานินทา มันก็เท่านั้นเอง หนูขอเถอะนะแม่ เออเออเออเอาเถอะ ข้าจะหุบปากตั้งแต่วันนี้ไป เถียงกับเอง ข้าไม่มีวันชนะหรอกวะ ข้าจะกินแล้วนะ ทั้งหมดนี่แหละ หิวจะตายแล้ว ว่าแล้ว ยายเปียก็ลำเลียงเอาข้าวของในตู้มาวางเรียง แล้วก็นั่งกินอย่างสบายอารมณ์ พอถึงวันรุ่งขึ้น ก็ไปหายายเจียบเพื่อนสีอีกตามเคย เมื่อคืนน่ะ ข้าได้กินหูฉลาม แหม เพิ่งรู้ว่ารสชาติของมันน่ะเป็นอย่างนี้นี่เอง อ้าว เอ็งก็ได้กินเหรอวะ แง่แล้วสิ พวกเนี้ยเวลามีเรื่องดีๆ เขาก็ไม่ปล่อยให้เราอดหรอกวะ เออ เราก็ได้กินของเก่าเหมือนกันนะ ถ้าพ่อก็ไม่ทำเอาไว้ว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็คงไม่มีลาภปาก พูดถึงเขาก็ดีเหมือนกันนะ แหม พอได้กินของเขาและสรรเสริญเยินยอขึ้นมาชนะ เมื่อวานเนี้ยยังแช่งให้เขาตกนรกอยู่เลย คนเรามันก็อย่างนี้แหละวะ เอ็งจะมาเอาอะไรกับข้า แต่ก็คอยดูไปเถอะ อีกไม่นาน อะไรที่เขาทำไม่ดีเอาไว้น่ะ มันก็จะโผล่แพลมออกมาเองนั่นแหละ ต้องให้รับกรรมไม่อย่างก็ต้องอย่าง นี่ข้าไม่ได้แช่งนะเว้ย ทั้งสองคนยังคงเฝ้ารอ วันที่จะได้เห็นเจ้าของโรงสีได้รับผลกรรมอยู่ วันไหนที่เขาทำไม่ดี ทั้งคู่ก็แช่งให้เขาตกนรก แต่วันไหนที่ได้กินของเขา ทั้งคู่ก็ชื่นชมยินดี และเขาก็ยังไม่เห็นเป็นอะไร แม้จะยังหาเรื่องด่าพระด่าเจ้าทุกวัน แต่ก็ยังเจริญเอาเจริญเอา จนยายเปียกับยายเจียบ เริ่มเอนเอียงไปในทางที่ว่า ไม่จำเป็นต้องเจียดเงิน หาของไปใส่บาตร หรือว่าทำบุญอีกแล้วก็ได้ เพราะว่านายโรงสีไม่เห็นจะต้องทำอะไร เขาก็ยังเจริญขึ้นเรื่อยๆ หญิงชราทั้งสอง จึงละเลยการทำบุญ แล้วก็เริ่มเห็นด้วยกับการที่ไม่ต้องใส่บาตรทำบุญ เพราะว่าทำไปก็แค่นั้น ไม่ทำก็แค่นั้น น่าเศร้าที่แก่ทั้งสองชิงตายไปเสียก่อน ที่จะได้รู้ว่า คนเราไม่ควรที่จะท้อถอยในการเพียรทำความดี ด้วยเพียงเชื่อตามกันง่ายๆ ถ้าแกยังมุ่งชดใช้กรรม แล้วก็เพียรทำความดีต่อไป บางทีแกอาจจะได้เตรียมเสบียง หรือว่าของเก่าไป พร้อมพรั่งกับชีวิตใหม่ ในภพชาติหน้าก็เป็นได้ เพราะว่าหลังจากที่หญิงแก่สองคนสิ้นลมไปเพียงไม่นานนั่นเอง บุญเดิมหรือว่าของเก่าที่นายเจ้าของโรงสีมีมา มันก็เริ่มหมดลง เขาเริ่มประสบปัญหาทั้งทางการงานและปัญหาชีวิต การค้าเริ่มขาดทุนย่อยยับไม่เป็นท่า เขากับเมียเริ่มมีปัญหาระหองระแหงกัน หนักเข้า เมียเขาก็ทนความเหลวแหลกในความเจ้าชู้ประตูดินของเขาไม่ไหว ได้หอบลูกหนีออกจากบ้านไป โรงสีก็ถูกธนาคารยึด เขากลายเป็นคนสิ้นไร้ไม้ตอกในพริบตา ในเมื่อบุญใหม่ไม่เคยทำเพิ่มไว้ เมื่อเวลาที่บุญเก่าหมดไป เวลาขัดสนก็จะไม่เกิดสติปัญญา หรือได้แรงพลังจากไหนมาช่วยเลย ทั้งไม่มีที่พึ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจ แม่ของเขาก็สิ้นชีวิตไปนานแล้ว เขาจึงเหมือนคนเคว้งคว้างอยู่ตัวคนเดียว และเมื่อขาดที่พึ่ง เขาก็หันเข้าหาเหล้า กลายเป็นไอ้ขี้เมาหยำเปไปวันๆ ส่วนบุญใหม่ที่เขาทำไว้ ก็คงจะมีเพียงการให้ทานกับคนตกทุกข์ได้ยาก เอาข้าวเอาน้ำให้คนแก่ๆ อย่างยายเปียกับยายเจียกนั่นเอง เขาจึงได้รับทานอยู่เสมอ ไม่อดอยากผอมโซ แต่ก็ไร้เกียรติ ไร้บ้าน สิ้นไร้ทุกสิ่งทุกอย่าง และที่ร้ายที่สุด เวลาเดินไปไหน ฝูงหมาก็จะรุมเห่า แล้วก็ไล่กัดไม่มีที่สิ้นสุด เป็นที่น่าสมเพชเวทนา แก่ผู้ที่ได้พบเห็นยิ่งนัก ในเมื่อรอกินแต่ของเก่า ไม่ทำบุญใหม่เพิ่มเติม พอหมดของเก่า ก็สิ้นทรัพย์ สิ้นวาสนา เพียงเท่านี้เอง ชีวิตค่ะจบแล้วนะคะ น้องๆคะ คนเรานะคะต้องสะสมบุญเอาไว้มากๆนะคะ เพื่อเป็นเสบียงในภพชาติปัจจุบันและภพหน้า
ไม่วุ่นวายเสียยิ่ง บางคนรู้